เราก็จะมาสาธิต กันชนหน้าครับของเจ้า มิราจแอคทราจนะครับ มันชอบห้อยครับห้อยหรือหล่นครับ เราก็อาจจะพูดไม่ถูกนะครับ ก็กันชนของเจ้ามิราจแอคทราจครับ ช่วงระหว่างไอ้ตรงนี้ครับกันชนกับช่วงฝากระโปรงครับ มันค่อนข้างจะห่างนะครับ ก็ มันจะมีปัญหาแทบทุกคันนะครับ ถ้าใครซื้อรถออกมาใหม่ครับรถได้ประมาณสัก2 ปีครับประมาณปี 2 ปี มันจะเริ่มกันชนกับ ฝากระโปรงมันเริ่มห่างครับ มันจะดูไม่สวยวิธีแก้นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ปิดนะครับวิธีเรายังไม่ได้ปิดเดี๋ยวเราจะ สาธิตให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวน้าพรก็จะปิดฝากระโปรงนะครับแป๊บนึงครับ เนี่ยครับ ก็ มิราจแอคทราจมันจะชอบมีปัญหาช่วงเนี่ยครับช่วงฝากระโปรงกับ กันชนหน้าครับ มันจะชอบห่างเอามือเอานิ้วแหย่เข้าไปได้ครับ มันจะห่างอย่างเงี้ยครับ แต่ของนพรไม่ห่างนะครับนพรก็ค่อนข้างจะชิดนะครับ ก็คันนี้ทำตั้งแต่รถ ปีแรกเลยนะครับ ตั้งแต่เราซื้อมาป้ายแดง เราก็เห็นปัญหาของเจ้ามิราจแอคทราจครับขับไปสักพักหนึ่งครับกันชนตัวนี้ครับระหว่างฝากระโปรงกับกันชนมันจะห่างกันออกมาครับ มันจะไม่สวยครับ ทุกคันก็จะเป็นนะครับนพรก็ หาวิธีแก้มานะครับ ว่าจะทำยังไงครับ ให้ฝากระโปรงกับกันชนมันชิดกันนะครับ อย่างนี้นพรก็ทำให้มันชิดกันนะครับนี่ก็ชิดกันนะครับรถคันนี้ก็7 ปีพอดีนะครับมิราจแอคทราจคันนี้ก็ใช้งานมา7 ปีแล้วนะครับเนี่ยครับ ก็ยังไม่ห่างนะครับ อันนี้ถ่ายรูปออกไปอาจจะดูเหมือนห่างนะครับ ก็ให้ดูเฉยๆครับ แต่นี่มันชิดนะครับ ของนพรนี่ชิดนะครับ ไม่ได้ห่างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสาธิตให้ดูครับว่าทำยังไงจะให้ฝากระโปรงหน้ากับกันชนมันชิดกันนะครับ วิธีทำวิธีแก้ไม่ยากนะครับโอเคครับ เราเปิดฝากระโปรงแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะสาธิตก่อนนะครับ อันนี้มันเป็นไม้นะครับ เราไม่มีเหล็กมาเทียบให้ดูนะครับ ไม่มีเหล็กมาเป็นตัวอย่าง เราก็เอาตัวนี้มาเป็นตัวอย่างครับ ให้ดูเฉยๆครับ เราต้องไปหาซื้อเหล็กครับ เหล็กซีครับเขาเรียกเหล็กอะไรนะครับ ที่มันจะมีขายตามร้านขายมอเตอร์ไซค์นะครับ เหล็กมันจะเป็นแผ่นยาวๆประมาณ1ไม้บรรทัดนะครับ มันจะมีรูเจาะตรงนี้ครับให้เราตัดประมาณ3 นิ้วนะครับเนี่ยครับตัดประมาณ3 นิ้ว ตัดประมาณ3 นิ้วครับเนี่ยครับเราก็ตัดประมาณ3 นิ้ว ให้รูน็อตตรงเนี้ยครับเนี่ยครับให้รูน็อตกับช่วงนี้ให้มันห่างกันนะครับ ระหว่างมุมนี้กับรูน็อตให้มันห่างกันอยู่ประมาณเนี่ยครับห่างกันอยู่ประมาณ เกือบนิ้วนะครับ ประมาณสักครึ่งนิ้วก็ได้นะครับเนี่ยครับตัดให้มันห่างประมาณนี้ครับบางคนอาจจะถามว่าตัดทำไมครับ ให้มันห่าง เพราะว่าเราไปซื้อเหล็กซีมันจะมีรู มันจะมีรูเจาะมาแล้วครับมันเป็นเหล็กที่ขายตามร้านมอเตอร์ไซค์มันจะเอาไว้ยึดพวก ท่ออินเตอร์ยึดท่อไอเสียครับมันจะมีเหล็กเป็นเหล็กแบนๆประมาณนิ้วครับเนี่ยครับประมาณนี้ครับแผ่นไม่ใหญ่นะครับแผ่นแบนๆเป็นเหล็กแบนๆเราเอามาเราซื้อมา1แผ่นเรามาตัดออกให้มันได้1 2 3 4แผ่นนะครับตัดให้มันได้4แผ่นนะครับ ตัดให้มันได้4แผ่นครับพอเราตัดมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ เราก็ใส่แบบนี้ครับเนี่ยครับ เราก็คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับน็อตเบอร์10มันจะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับ คลายออก4ตัว แล้วพออาจจะสาธิตได้ไม่ดีนะครับ ก็ถ้าบางคนมีหัวการช่างอาจจะรู้นะครับคลายน็อตออก4ตัวครับ แล้วเราก็เอาไอ้แผ่นเนี่ยครับสอดเข้าไปด้านล่างของไอ้ใต้เนี่ยครับใต้กันชนเนี่ยครับสอดเข้าไปครับสอดไปอย่างนี้ครับให้มันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ยครับรูน็อตให้มันอยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็ให้ปลายมันเลยมาแค่ประมาณ เกือบนิ้วนะครับเนี่ยครับสมมติว่านี่เป็นปลายใช่ไหมครับ อันนี้เป็นรูน็อตให้ปลายมันอยู่เนี่ยครับรูน็อตอยู่นี่ครับปลายมันจะเลยมานิดนึงครับ เนี่ยน้าพรยังมีเหล็กอยู่ครับถ้ามองเห็นจะเห็นเหล็กอยู่ที่มันเลยมา เนี่ยครับที่น้าพรใส่ไว้เนี่ยครับมันจะเลยมาพอดีเนี่ยครับ น้าพรก็เอาเหล็กตัวเนี้ยครับแผ่นเนี่ยครับสอดใส่เข้าไปใต้นี้นะครับ ให้มันตรงรูน็อตนะครับสอดเข้าไปใต้นี้นะครับพอสอดปุ๊บเราก็ทำการ ขันน็อตเบอร์10เข้าไปนะครับครับสอดเข้าไปได้4ตัวครับเนี่ยครับ4ตัวแล้ว เราก็ทำการขันครับพอเราขันครับไอ้แผ่นเนี่ยครับมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ มันจะอยู่ใต้แผ่นนี้ใช่ไหมครับเวลามันขันครับ น็อตมันจะไปบีบตรงนี้ครับบีบให้ ขามันดีดขึ้นนะครับดีดขึ้นเนี่ยครับพอขามันดีดขึ้นกันชนเรามันจะลอยขึ้นมาครับพอกันชนลอยขึ้นนะครับกันชนเราก็จะชิดกับฝากระโปรงหน้ามันจะไม่ห่างนะครับลองทำนะครับเพื่อนๆท่านใดก็ จะไปชิดไปทำก็ลองทำนะครับทำไม่ยากครับเราก็เอาแผ่นเนี่ยครับมา ไว้ครับ1แผ่นนะครับแต่ละแผ่นยาวไม่เท่ากันนะครับก็ลองทำดูครับ1แผ่น2แผ่น3แผ่น4แผ่นนะครับเอาไอ้แผ่นเนี่ยครับเอาไว้ใต้นี้นะครับใต้พลาสติกเนี่ยครับใต้อย่างนี้ครับแล้วก็เอาให้มันตรงรูน็อตนะครับ ให้มันอยู่ตำแหน่งแบบนี้นะครับเวลาน็อตมันขันน็อตเข้าแผ่นมันจะดีดขึ้นอย่างนี้ครับ แผ่นจากอย่างนี้ครับมันจะดีดขึ้นมาตรงๆเนี่ยครับพอมันดีดขึ้นนะครับมัน จะดึงกันชนขึ้นมาด้วยนะครับมันจะเป็นตัวพยุงกันชนไม่ให้กันชนเราทรุดตัวลงครับกันชนเราจะลอยขึ้น เราก็ทำการขันน็อตให้แน่นนะครับแค่นี้กันชนเราก็จะไม่ทรุดจะไม่ห่างจะพอดีเหมือนกับรถของนพรนะครับ เพื่อนๆอาจจะดูนพรสาธิต <laughs> อาจจะสาธิตได้ไม่ดีก็ขออภัยนะครับ เราก็ สาธิตแบบบ้านๆนะครับเพราะว่า ก็สอนวิธีทำนะครับ วิธีแก้ครับ เราแค่หาเหล็กแผ่นมาไว้ใต้แผ่นพลาสติกเนี่ยครับให้มันตรงกับรูน็อตเนี่ยให้มันยาวถึงเนี่ยครับ เอาไว้ข้างล่างครับ ขันพอไว้เสร็จปุ๊บเราก็ให้มันตรงนะครับ พอตรงเสร็จปุ๊บเราก็ทำการขันน็อตตัวเนี้ยครับ ขันให้มันครบให้4ตัวครับ พอขันปุ๊บ ไอ้แผ่นเนี่ยครับมันจะดีดมันจะดีดขึ้นอย่างเงี้ยครับ มันจะดันไอ้กันชนเนี่ยครับขึ้นมา ดันกันชนขึ้นมาเพื่อไม่ให้กันชนมันห่าง ให้กันชนกับฝากระโปรงมันชิดกันนะครับ พอดันเสร็จแล้วเราประกอบครับเนี่ยครับฝากระโปรงกับกันชนมันจะชิดกันนะครับ มันจะไม่ห่างมันก็จะสวยครับ ถ้าท่านใด ยังไม่ได้ทำแบบนพรพูดครับ สังเกตครับช่วงเนี้ยครับช่วงไอ้กันชนหน้ากับฝากระโปรงมันจะห่าง แบบเป็นนิ้วครับเอานิ้วแหย่เข้าไปได้ครับ มันจะไม่สวยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับมิราจแอททราจครับ สังเกตได้เลยครับว่า ช่วงฝากระโปรงกับตัวเนี้ยมันจะห่างครับเนี่ยของนพรไม่ห่างนะครับนพรทำไว้ก็ค่อนข้างจะพอดีครับเนี่ยครับ ก็ทำไว้นานแล้วนะครับวันนี้ทำตั้งแต่รถ ได้1 ปีนะครับ ก็เห็นในกลุ่มเขาเป็นกันหลายคัน เราก็เลยว่าเอ๊ะมันน่าจะเกิดจาก เราก็ไป ดูว่าเอ๊ะทำไมกันชนรถมิราจแอททราจมันชอบห่างมันทรุดตัวครับเมื่อว่า กันชนมันไม่มีอะไรยึดนะครับ มันก็แค่น็อต แผ่นอะไรครับแผ่นสังกะสีบางๆครับ มันไม่มีอะไรครับ เราก็เลยหาวิธีทำครับ ว่าจะยึดยังไงเพื่อให้กันชนมันลอยขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้กันชนมันห่าง ถ้าเพื่อนท่านใดสุด ไม่เข้าใจครับเพื่อนๆก็ลองเอามือครับ เอามือจับตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการดึงนี่ครับเนี่ยครับ ดึงขึ้นนี่ครับเห็นไหมครับกันชนมันจะขยับขึ้นไหมครับ เนี่ยครับเนี่ยครับเอามือจับตรงนี้ครับใส่เข้าไปอย่างนี้ครับแล้วก็ดึงขึ้นเห็นไหมครับ ดึงขึ้นไหมครับเห็นไหมครับ กันชนมันก็จะขึ้นมาตามที่เราดึงขึ้นนะครับ ก็คล้ายๆกับที่นพรแนะนำ เอาเหล็กสอดเข้าใต้แผ่นพลาสติกครับ แล้วก็ทำการขันน็อตครับพอขันน็อตแน่นครับ เด็กมันก็จะดีดขึ้นอย่างนี้ครับ มันก็จะดันไอ้ตัวนี้ขึ้นมาด้วยครับ พอมันดันขึ้นมาปุ๊บกันชนเราก็จะไม่ห่างมันก็จะ อยู่ประมาณนี้ครับ ที่นพรสาธิตให้ดูครับนพรอาจจะสาธิตได้ไม่ดีไม่เก่งก็ขออภัยนะครับ แล้วก็เราก็ไม่มีความรู้ครับคนนี้ก็พูดแบบ คุยกันแบบบ้านๆเลยนะครับ พูดแบบบ้านๆบางคนอาจจะไม่เข้าใจบางคนก็อาจจะเข้าใจนะครับ บางคนอาจจะดูแล้วงงๆไม่เข้าใจบางคนอาจจะดูแล้วทำไม่ยากลองไปทำดูนะครับ พอทำแล้วจะเป็นแบบนี้ครับน้องของนพรก็คันนี้ก็7 ปีนะครับมิราจแอททราจคันนี้ก็ใช้งานมา7 ปีกันชนก็ไม่ทรุดนะครับเนี่ยครับ กันชนกับฝากระโปรงก็จะไม่ห่างครับจะก็ อยู่ระหว่างพอดีพอดีครับกำลังสวยครับ แต่เพื่อนๆท่านใดลองไปทำนะครับ ที่นพรพูดมาครับ ก็ลอง สาธิตดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ โทรมาที่เบอร์นพรก็ได้ครับ ก็อยู่ที่ บนหน้าเพจของนพรที่พรใส่เบอร์ไว้อยู่ครับ เบอร์มือถือไว้นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ วิธีทำนะครับ